โอ้โหกล่องก็ใหญ่มากเลยครับ นี่ก็เป็นฐาน โอ้โหนี่ก็จะเป็นเบาะมันนะครับ เออผมต้องใช้แรงยกหน่อย นี่ นี่เป็นเบาะมันข้างใน นี่ก็จะเป็นเบาะนั่ง นั่งจะรูด เป็นเบ้าเล็ก
ถามแต่
สวัสดีครับเบโตเองครับ เดี๋ยวนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ เราจะมาแกะกล่อง ประกอบเก้าอี้สตรีมเมอร์ให้คุณแฟนกัน เก้าอี้นี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee เลยนะ ตรงนี้ เพิ่งสั่งมาเสร็จของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในจะเป็นยังไงแล้วมันจะ ชำรุดเสียหายหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เดี๋ยวผมไปเอามาแป๊บนึง
ตามเกม
มาแล้ว นี่ก็เป็นกล่องเก้าอี้นะครับสตรีมเมอร์ ของแฟนที่สั่งมา เป็นสีชมพูนะครับ มา แล้วเอากรรไกรมาละ มาแกะกันเลย โอ้โหกล่องก็ใหญ่มากเลยครับ นี่ก็เป็นฐาน โอ้โหนี่ก็จะเป็นเบาะมันนะครับ เออผมต้องใช้แรงยกหน่อย นี่ นี่เป็นเบาะมันข้างใน นี่ก็จะเป็นเบาะนั่ง นี่ก็เป็นที่ พักแขนนะครับสองอัน นี่ก็เป็น กล่องล้อ กล่องล้อ แต่ก็ของ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างใน นี่น่าจะเป็นตัวฐานข้างล่าง โอเค ในกล่องก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอากล่องนี้ไปไว้ข้างนอกกัน มาประกอบกัน มา เรามาลุยกันต่อเลย ข้างหลัง เดี๋ยวดูของในกล่องกันนะ ก็จะมีสติกเกอร์ก็คู่มือ
มาแถวโกดังไม่ได้ได้ดู
ก็มีถุงมือมาให้ด้วยนะ กันเปื้อน เขาให้มาก็ใส่ซะหน่อย ลอยไปเลยต่อ นี่ก็เป็นชุดประแจนะครับ มีชุดประแจเขาให้มา ข้างในนี้ก็จะมีตัว นี่ตัวอะไรวะ
ตายแน่เลย มันเกมเมอร์เหรอ
ไม่แน่ใจไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อนี่เป็นน่าจะเป็นฝาครอบครับ
มันกอง
อันนี้ก็เป็นตัวแกนมันแกนล้อดูดูแข็งแรงดีนะครับ นี่ก็เป็นล้อ มีล้อทั้งหมด ห้าล้อ มาดูกล่องกัน
เราไปมีมือก่อน
กล่องนี้ กล่องนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวปรับตัวปรับระดับของของเก้าอี้นะครับ กล่องนี้ไม่เกี่ยว มาเดี๋ยวเราประกอบฐานมาก่อนแล้วกัน นี่จะเป็นตัวฐานนะครับตัวล้อ มาดูกันว่าเก้าอี้ตัวนี้มันจะใช้งานได้หรือเปล่าประกอบเอง โอเคใส่ล้อเรียบร้อย
ตามตัวมั้ง
เดี๋ยวเรามาประกอบช่วงเบาะข้างบนกันแล้วกัน อืมน่ารักดีจริงๆตัวเบาะ นั่งมัน มา ตัวนี้ก็น่าจะมันจะมีน็อตอยู่นะครับตรงนี้ มันจะมีน็อตติดมาอยู่เดี๋ยวเราเอาน็อตออกแล้วก็มายึดกับตัวเบาะนั่งมัน โอเค แกะน็อตออกเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ เอามันมาต่อกับ ตัวฐานมัน มันไปไหนอ่ะ
เป็นอย่างว่า
เดี๋ยวเราก็
ไม่เคยเลย
จะยกใส่น้องถือด้วย
โอเค
นั่นจะรูด เป็นเบ้าเล็ก
ถามแต่
โอเค เสร็จเรียบร้อยทุกคน เราไปดูกันเลย โอเคทุกคน ผมก็ประกอบเก้าอี้ สตรีมมิ่งให้คุณแฟนเรียบร้อยนะครับ เก้าอี้นี้ราคาก็อยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ สี่พัน ผมสั่งจาก ใน Shopee นะ ที่จริงไปดูในเพจแล้วในเพจแพงกว่าไปนิดหน่อย ส่งฟรีเหมือนกัน แต่ใน Shopee มัน ราคาถูกกว่า สี่พัน บาทประมาณนะครับ ส่งฟรีเหมือนกัน ก็เลยเอาใน Shopee คุณภาพก็ โอเคครับ ตามราคา เดี๋ยวก็คงเก็บของแล้วก็ เก็บขยะ ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้น ยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย